ถ้ามีการทำ Pain Origin Identification การทำผ่าตัดก็จะเหมือนกับการยิงปืนแบบ sniper ทั้งๆที่บอกอยู่แล้วว่าเป็นเล็กๆน้อยๆความเครียดเต็มสมองเลย การดูแลด้วยสหวิชาชีพเข้าไปมีโอกาสได้คุยได้ระบายได้มีทำกายภาพบำบัดการรักษาก็ดี คำว่าปวดคอเนี่ยคือปวดบริเวณตรงไหนของคอ ส่วนใหญ่ที่มาหาหมอ กระดูกสันหลังก็มักจะปวดทางด้านหลังของคอ ซึ่งปวดที่คอ ปวดตื้อไปศีรษะก็ได้ ปวดลงมาที่สะบัก ปวดลงมาที่หัวไหล่ หรือถ้ามีปวดลงไปต้นแขนไปศอกไปมือเนี่ยก็เป็นอาการของการทับเส้นประสาท ปวดไปลำตัวส่วนล่างก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือการปวดคอที่คอมมอนที่คนไข้มักจะมาหาเรา ส่วนใหญ่คนไข้มักจะดูข้อมูลใน TikTok ใน YouTube การทำ stretching เขาก็ทำมาก่อนแล้ว stretching การปรับเปลี่ยนกิจกรรมพฤติกรรมเนี่ยคนไข้จะรู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้ว อ่าก็ควรจะทำ แล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของเมืองไทยคือส่วนใหญ่มักจะไปร้านขายยาซื้อยามากินอ้าวก็ไม่ว่ากัน จะลองไปนวดดูก็ได้ แต่ถ้าทำการรักษาเบื้องต้นแล้ว ที่สำคัญคือจะต้องรู้ว่าสิ่งบอกเหตุอะไรที่จะเป็นตัวบอกว่าชักไม่ดีและชักเป็นเยอะ อันนี้สำคัญมากคนไข้จะต้องรู้ ข้อที่หนึ่งคือความรุนแรงของอาการปวด ปวดรุนแรงเนี่ยมันปวดแบบไหน ทั้งๆที่กินยากันแล้ว stretching กันแล้ว มันยังปวดส่วนใหญ่มักจะปวดจนนอนไม่หลับ ตื่นมาปวดหลายรอบนอนไม่หลับแล้ว อันนี้ชักเรียกว่าปวดเสียงานเสียการและ ปวดรุนแรง ปวดจนกระทั่งขับรถไป ปวดลงแขนแขนชา หรือนั่งทำงานออฟฟิศแล้วมันนั่งต่อไม่ได้ อันนี้เรียกว่าปวดเสียงานเสียการ อันนี้เป็นสิ่งบอกเหตุว่าไม่ดีแล้วมาพบแพทย์น่าจะดีกว่า อันที่สองก็คือปวดแล้วมีชาผสม ปวดรุนแรงวิ่งตามแนวแขนไม่ได้อยู่เฉพาะคอแล้ว วิ่งลงหัวไหล่วิ่งลงศอก ชาไปมืออย่างเงี้ยชักไม่ค่อยดีแล้ว อันนี้ต้องมาหาแพทย์ อันที่สามนานๆเจอที ควบคุมปัสสาวะลำบากกางเกงเปียก อ้าวและเดินลำบากอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนไข้สำหรับสองกรณีหลังคนไข้มักจะรู้ตัว <laughs> มักจะมาหาหมอแล้วอันนั้นอาจจะเป็นเยอะแล้ว ก็ไม่เป็นไรสิ่งบอกเหตุที่มีนำแบบนี้ก็เป็นตัวบอกว่ามาหาหน่อยก็ดีจ้ะ มันขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนและความรุนแรงของแต่ละคนอ่า บางคนเนี่ยมันรุนแรงปวดนอนไม่หลับนะกลางคืนนอนเนี่ยไม่นานหรอกรีบมาเถอะหรือปวดแล้วมันชาลงแขนมากปวดแล้วมันมีปัญหาว่าปัสสาวะแล้วมันเปียกกางเกงอย่างเงี้ยอันนี้รีบมาเถอะแต่ถ้าปวดนิดๆหน่อยๆรำคาญก็ลองใช้ยาทานเองลอง stretching exercise ดูอย่างที่ใน YouTube เขาเขียนอ่าลองดูก่อนได้หรือถ้าผ่านการกินยาเบื้องต้นยาคลายกล้ามเนื้อยาลดการอักเสบไปแล้วไม่ดีขึ้นก็ก็แวะมาได้ครับผม แต่พฤติกรรมอะไรที่ทำให้เป็นสาเหตุให้มีปวดร้าวลงแขนหรือปวดลงขาหรือปวดขึ้นไปหัวพฤติกรรมอันนี้มันเป็นผล คือถ้ามันมีหมอนรองกระดูกไปทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยการมองขึ้นบนมองเงยหรือนั่งประชุมแล้วมองทีวีหรือมองจอทำให้ปวดลงแขนเยอะมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่ามันเริ่มมีอาการแล้วแต่ถ้าถามว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่าตอบว่าไม่ใช่ ปัจจุบันเนี่ยโดยทางวิชาการสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าทำให้หมอนรองกระดูกมันเสื่อมเยอะขึ้นประกอบด้วย สูบบุหรี่ การเป็นเบาหวานการอยู่ในสภาพที่มีกระแรงกระแทกของกระดูกสันหลังเยอะๆเช่นนั่งรถกระแทกกระแทกกระแทกบ่อยซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องประจำของคนทั่วไปฮะส่วนใหญ่เนี่ยเราพิสูจน์ได้แล้วว่าหมอนรองกระดูกที่เสื่อมเนี่ยมันเป็นพันธุกรรมแล้วก็พฤติกรรมบางประเภทที่ทำให้อาการมันชัดขึ้น การวินิจฉัยอันที่หนึ่งในความรู้สำหรับประชาชนทั่วๆไปเนี่ยก็ถ้าเขาดูแลตัวเองไม่ดีขึ้นเขาก็ต้องมาพบแพทย์มาปรึกษาแพทย์จะซักซักประวัติ ประวัติดูว่ามันมีปวดร้าวไปที่อื่นไหมปวดเฉพาะจุดนี้หรือเปล่าจะซักประวัติเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงของปัญหาผ่านการดูแลการรักษาเบื้องต้นมาแล้วหรือยังแล้วก็จะตรวจร่างกายการตรวจร่างกายนี่ก็สามารถแยกโรคได้ประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ แต่ถ้าจะเอารายละเอียดของการรักษาที่เพิ่มเติมอาจจะต้องตรวจพิเศษ ตรวจพิเศษได้แก่อะไรบ้างก็เช่นอาจจะต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ในกรณีที่สงสัยว่ามันมีการทับเส้นประสาท หรือการกดไขสันหลัง พวกนั้นก็จะให้ข้อมูลที่ดี การรักษาอาจจะเริ่มทำการรักษาใหม่อาจจะใช้ยาอาจจะปรับเปลี่ยนกิจกรรมการออกกำลังดูก่อนอาจจะทำกายภาพบำบัดลองดูก่อน หลังจากนั้นแล้วถ้าดูว่าการรักษาแล้วยังมีสิ่งบอกเหตุที่ไม่ดีก็จะตรวจพิเศษและ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันจะแพงขึ้นมานิดนึง หลังจากนั้นก็จะให้การวินิจฉัยที่ถูกต้อง ว่าเป็นอะไร ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องตอบตรงๆแล้วครับว่าบางครั้งในมุมมองของคนไข้เนี่ยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตรงเผงที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองของแพทย์แล้วไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ไอ สามารถให้ข้อมูลมากเกินไปเรียกว่า false positive ก็ได้หรือให้ข้อมูลน้อยเกินไปที่เป็น false negative ก็ได้ ในจุดแข็งของ ศูนย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลกรุงเทพก็คือเรามีขบวนการฉีดยาเพื่อที่จะยืนยันตำแหน่งที่เป็นสาเหตุของอาการปวด หรือใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Pain Origin Identification การทำเนี่ยจะช่วยได้ประโยชน์ทั้งสองด้าน ได้ประโยชน์ทั้งช่วย confirm ว่าตำแหน่งเนี้ยที่ฉีดยาเข้าไปคือสาเหตุของอาการปวด ขณะเดียวกันก็จะได้ผลลัพธ์อันที่สองก็คือมันเป็นการทุเลาอาการ ซึ่งขบวนการฉีดยาหรือเรียกว่า spinal injection intervention หรือเป็น pain intervention เนี้ยเป็นสิ่งที่ทำเป็นมาตรฐานในต่างประเทศ ในต่างประเทศในยุโรปในอเมริกาในออสเตรเลียเขาทำกันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ที่ของเราเนี่ยเริ่มมาบูมกันในช่วงระยะหลัง แต่นี่เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าในการที่หมอจะทำผ่าตัดเนี่ยถ้ามีการทำ pain origin identification หรือยืนยันตำแหน่งปวดแล้ว การทำผ่าตัดก็จะเหมือนกับการยิงปืนแบบ sniper ยิงเข้าไปตรงจุด ไม่ต้องยิงกวาด เพราะฉะนั้นเนี่ยการชอกช้ำของร่องรอยการผ่าตัดเนี่ยจะตรงจุดชอกช้ำน้อยฟื้นตัวไวแต่ที่สำคัญจะต้องยืนยันให้ได้ว่าสาเหตุของอาการปวดมาจากตำแหน่งไหนครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งที่หมอทำให้ ถ้าเกิดเป็นการแค่ฉีดยา การฟื้นตัวก็ไว อาจจะสามารถทำเป็นแบบคนไข้นอกได้ทำเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้มักจะดีขึ้น เพราะมันมียาชาผสม มันมียาลดการอักเสบผสมเข้าไป อันนี้ก็เรียกว่าหัตถการเล็กๆ เรียกว่าฟื้นตัวไม่ยุ่งยากนัก แต่ถ้าในกรณีที่มีการทำผ่าตัด สำคัญตรงที่ว่าถ้าผ่าตัดเนี่ยเราสามารถ identify หรือสามารถหาจุดที่เป็นจุดกำเนิดของอาการปวดได้ แล้วเราทำผ่าตัดเล็กๆไปตรงจุดนั้น อันนี้การฟื้นตัวก็ไว เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะทำการผ่าตัดการวางแผนการผ่าตัดที่ดี การมีขบวนการในการหาว่าสาเหตุของอาการปวดมาอยู่ตรงไหน แล้วทำผ่าตัดเฉพาะจุด อันนี้คือการทำผ่าตัดได้ฟื้นตัวไว ปัจจุบันเนี่ยการทำผ่าตัดของเราเนี่ยเช่นผ่าตัดหมอนรองกระดูกคอข้างหน้ามีการเชื่อมข้อ หรือการเปลี่ยนหมอนรองกระดูกคอเนี่ยเราก็สามารถสามารถทำอยู่โรงพยาบาลได้สองคืนก็ได้นะครับเราอาจจะไม่ถึงกับไวแบบต่างประเทศ เช่นผ่าตัดแล้วกลับบ้านได้เลย เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าค่าประกันของต่างประเทศค่าโรงพยาบาลต่างประเทศค่อนข้างแพง การทำผ่าตัดของเราเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีเหมือนต่างประเทศ เราใช้กล้องไมโครสโคปเรามีการตรวจสอบการทำงานของเส้นประสาทอยู่ด้วย ซึ่งการทำผ่าตัดของเราเนี่ยก็สามารถที่จะให้คนไข้กลับบ้านได้ไวนะครับ แต่ในเมืองไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องตอบตรงๆนะครับว่าการทำผ่าตัดวันเดียวกลับบ้านของต่างประเทศเนี่ยผมเคยไปต่างประเทศไปดูเนี่ยคนไข้กลับไปเนี่ยยังเจ็บอยู่ สุดท้ายบางครั้งอาจจะต้องไปอยู่ที่ศูนย์กายภาพบำบัดต่ออีกต่อเนื่อง ทั้งนั้นที่อยู่โรงพยาบาลแค่คืนเดียว เพราะค่าอยู่โรงพยาบาลมันแพง แต่ในประเทศเราเนี่ยเราสามารถทำแพ็กเกจให้มันกระชับอยู่โรงพยาบาลสั้นๆ ทำผ่าตัดแล้วปัญหาน้อย อันนี้ก็เรียกว่าใช้ ขบวนการที่เรียกว่า อี แอล เอ เอส ขบวนการ อี แอล เอ เอส คืออะไร คือกระบวนการหลายๆอย่าง ที่จะร่วมเข้ามาดูแลคนไข้หนึ่งคน เริ่มต้นตั้งแต่คนไข้เกิดความเข้าใจ คนไข้รู้ว่าสาเหตุของอาการปวดอยู่ตรงไหน ศัลยแพทย์เข้าไปทำผ่าตัดให้ตรงจุด ให้บาดเจ็บน้อยที่สุด วิสัญญีแพทย์เข้ามาร่วมในการให้ยาแก้ปวดให้ฟื้นตัวไว ทีมกายภาพบำบัดเข้ามาในการดูแลการกลับไปบ้านของคนไข้ รวมทั้งทีมพยาบาลในการสื่อสารในการดูแลให้ความกระจ่างกับคนไข้ ปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือทำให้เกิดความกังวลต่อขบวนการรักษาน้อยลง เพราะคนไข้เข้าใจ คนไข้ไม่กังวล อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยฮะ เพราะว่า ธรรมชาติของคนเราเนี่ย เรามีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเรานิดๆหน่อยๆเนี่ย จริงๆเชื่อว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่นอนคิดอยู่คนเดียว กลางคืนนอนไม่หลับคิดอยู่ สิ่งที่เล็กน้อยนี้ก็จะเกิด ความเครียดเต็มสมองเลย บางคนเนี่ยจิตใจเข้มแข็ง เข้าใจว่าเป็นอะไร เป็นเล็กก็ไม่กังวล ผลการรักษาก็ดี แต่คนบางคนกังวลจัด ทั้งๆที่บอกอยู่แล้วว่าเป็นเล็กๆน้อยๆ แต่เรื่องเล็กน้อยๆในสมองเขาใหญ่โต เขานอนไม่หลับเขาคิดอยู่ กลุ่มพวกนี้เนี่ยการดูแลด้วยลักษณะที่เป็นสหวิชาชีพเข้าไปมีโอกาสได้คุยได้ระบายได้มีทำกายภาพบำบัด ก็จะทำให้ความกังวลของไข้น้อย ผลการรักษาก็ดี